ตอนหย่าเป็นโรคซึมเศร้าหนักมากสงสารตัวเองสงสารลูกอยากฆ่าตัวตายตลอดเวลาตอนเด็กพ่อแม่ไม่รักญาติไม่ชอบเพื่อนเกลียด
อืม โอ้
โตมาสามีก็ไม่รักลูกกำพร้าลูกมาเจอญาติก็ไม่ชอบเหมือนเราเลยจะแก้กรรมยังไงได้บ้างคะอ่าคุณคนนี้ single mom อาจารย์เรนนี่
เรนแนะนำเรื่องการวางที่ใจก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนเนี่ยเขามารักเราได้
เออ
อืม
การที่คุณมองคือเรนเชื่อว่า ตัวพี่คนเนี่ยเอ่อพี่ท่านเนี้ยนะคะ เขาจะมีจิตของการคิดลบอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ด้วยสภาวะที่เติบโตมาแล้วเจอปัญหาเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว
อืม
ปัญหาหลายๆด้านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เก็บกดทำให้เขากลายเป็นคนคิดลบ
อืม
พอเขาคิดลบปุ๊บเวลาเขามองอะไรไปเนี่ย ถ้าคนคิดบวกเขาจะมองเป็นทุ่งลาเวนเดอร์เลย
อืม
แต่ถ้ามองคนคิดลบเนี่ยเขาก็จะมองว่าเอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่กระทั่งที่คนคนที่อยู่ข้างหน้าเอาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้
อื
นึกภาพออกไหมเพราะเขาเป็นโรคซึมเศร้า
มๆค่ะอืม
นั้นตรงนี้อยากให้วางที่ใจทุกที่ใจก็วางที่ใจ
อืม
เจ็บตรงไหนก็ไปแก้ตรงนั้น
อืม
นะคะทุกอย่างอยู่ที่ความคิดแล้วสิ่งที่พี่คนเอ่อพี่เมื่อสักครู่นี้ที่พูดเนี่ย
ครับ
เรนสัมผัสได้ว่าเกิดจากจิตของพี่เขาที่ทุกข์ที่ใจเขาทุกข์ที่จิตของเขา
อืม
ก็ไปแก้ที่จิตที่ใจ และจงให้กำลังใจตัวเองเพราะเรนสัมผัสได้ว่าเขาจะชอบเป็นคนที่โทษตัวเอง
อืม
อืม โทษว่าตัวเองผิด
ว่าตัวเอง ยกแบบ เหมือนทำนองว่า ปิดทุกทางจนฉันไม่มีทางออกของชีวิตแล้ว
อืม
ตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ถ้าในเมื่อใครไม่รักเราก็รักตัวเราเอง
อืม
รักลูกแค่นั้นพอจบ
อืม